สวัสดีครับ ก็มะตูมนะครับ ก็ มะตูมคนที่เมื่อห้าวันที่แล้วได้มีโอกาสอัพคลิป ด่าพวกที่ชอบหมิ่น ในหลวงนะครับใน Facebook นะครับลง YouTube แล้วก็รู้สึกดีใจมากว่าห้าวันผ่านมาแล้วมีคนแชร์เยอะมากแล้วก็มีคนสนับสนุนแล้วก็ support เราเยอะมากยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆที่เราไม่เมินเฉยกับเรื่องเล็กๆพวกนี้นะครับเพราะสำหรับผมแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรเลยแหละแล้วก็ รู้สึกดีใจที่มีหลายเพจ ที่หมิ่นเบื้องสูงได้โดนปิดไปหรือว่าหายสาบสูญไปเลยจาก Facebook นะครับก็ รู้สึกดีและอีกอย่างก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยที่หลังจากที่ผมได้อัพคลิปลงไปแล้วก็มี น้องๆหลายๆคนนะครับทำคลิปคล้ายๆกันก็คือที่ออกมาปกป้องพ่อหลวงของเราแล้วก็ออกมาพูดนะครับก็ขอบคุณแต่ก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าการด่านั้นมันเป็นทางออกแค่เฉพาะหน้าเท่านั้นแต่การที่เรามาช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมสิ่งดีๆให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าพ่อหลวงเราทำเพื่อเรามากแค่ไหนนั้นน่าจะดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วมะตูมคิดว่า ด่าอย่างเดียวคงไม่ได้คงจะช่วยกัน นะครับช่วยกันส่งเสริมกันคงจะดีกว่านี้เพราะการด่าอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด <laughs> แต่ถ้าอยากทำก็ทำไปเถอะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับมะตูมอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ต้องห่วงมะตูมโอเคดีทุกอย่างไม่มีอะไร นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า มะตูมเนี่ยเล่น Facebook แฟนเพจอันเดียวเท่านั้นเพราะตอนนี้รู้สึกมีแฟนเพจเยอะมากของมะตูมซึ่งมีทั้งผู้ประสงค์ดีแล้วก็ประสงค์ร้ายนะครับทำขึ้นมาพวกหวังดีก็ทำขึ้นมาตัดต่อคลิปมะตูมกับหมูหรือว่าสร้างแฟนเพจให้กำลังใจแต่พวกที่แบบ อย่างที่คนที่คุณก็รู้ว่าใครอะนะที่เขาหวังร้ายแล้วก็ทางสร้างแฟนเพจ ชั่วๆขึ้นมาหาว่าเราไปหมิ่นบ้างละหาว่าเราไปสร้างเรื่องอีกแหละยังไงก็อย่าไปสนใจอย่าไปกดไลค์นะครับเพราะมะตูมจะบอกว่ามะตูมเล่นเล่น Facebook อยู่แฟนเพจเดียวก็คือ มะตูม on Camfrog อันนี้เลขศูนย์นะครับ เอ็ม เอ ที ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม on Camfrog นี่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  แฟนเพจนี้เท่านั้นที่มะตูมจะคุยจะตอบจะอัพคลิปลงคืออันนี้อันเดียวเท่านั้นอันอื่นไม่เกี่ยวนะฮะอันอื่นมะตูมไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันหน่อยนะครับผมช่วยกันแจ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้เป็น channel ทาง YouTube นะครับ เอ็ม เอ ที โอ โอ เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถ้ามีคลิปจาก User Account นี้ก็คือของมะตูมถ้าเป็นคลิปมะตูมที่ไม่ใช่ account นี้แสดงว่าไม่ใช่มะตูมแล้วนะ มะตูมไม่ขอเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนที่หวังดีหรือหวังร้ายก็แล้วแต่ที่เอาคลิปมะตูมไปใช้หรือว่าไปลงเผยแพร่ใน channel ของตัวเองนะครับถ้าเกิดหวังดีก็ต้องขอขอบคุณแต่ถ้าเกิดหวังร้ายก็ขอบอกว่า ทำไปเถอะ don't care นะครับยังไงก็ขอฝากพี่น้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีคนถามว่ามะตูมจะทำคลิปด่าออกมาอีกไหมคือ อาชีพของฉันไม่ใช่เป็นคนด่าคนนะจะเป็นคนใจดีด้วยซ้ำไปเนื่องจากหน้าตาละไม้คล้ายพัชราภาเข้าใจปะก็เลยไม่ค่อยด่าใครแต่ที่ด่าก็คือด่าที่มันจำเป็นจริงๆทนไม่ไหวจริงๆนะแล้วก็วันนี้อารมณ์ดีมากๆเลยแหละก็เลยไม่อยากจะด่าใครก็เลยอยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจ ขอบคุณ โลกใบนี้ที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยยังรักกันและคนดีมากกว่าคนชั่ว ส่วน พวกคนชั่วที่ยังลอยนวลอยู่แล้วก็พวกที่ยังอยู่เนี่ยก็อยากจะบอกว่าคุณทำของคุณต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะคุณก็ยังเป็นชนกลุ่มน้อยที่พยายามทำในสิ่งที่คุณต้องการแต่ไม่มีวันประสบผลสำเร็จตราบใดที่พวกเรายังยืนหยัดแล้วก็ยัง เป็นคนไทยที่รักกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ว พวกชั่วทั้งหลายไม่มีอะไรจะฝากนอกจากแต่งกลอนมาให้ เชิญฟังได้เลยนะจ๊ะ <coughs> ถึงพวกเลวชั่วช้าหน้าเหมือนเปรตที่เปิดเพจใน Facebook สุดสิ้นหวังมาลามปามกษัตริย์หวังอยากดังโทษพุทธังโคตรกระจอกดอกจริงๆ ตัวพวกมึงเป็นได้แค่เศษมนุษย์ ต่ำกว่าตุ๊ดแบบกูจริงเลยหนาชีวิตมึงช่างน่าเวทนาที่เกิดมาทรยศปัตตภี ข้อสุดท้ายตัวกูนั้นอยากบอกต่อให้กูจนตรอกสักแค่ไหน แต่ถ้ากูยังเหยียบย่ำแผ่นดินไทยมึงจำไว้พวกจังไรได้เจอดีสำหรับวันนี้ ไปก่อนสวัสดีมั่ว